ตอนที่ 244 ช่วยแม่ ที่นี่หรือ 20 นาทีต่อมาทุกคนก็มาถึงตรงหน้าอาคารร้างที่มีสภาพทรุดโทรมมากแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นสีหน้าของพวกเขาก็พลันมืดมนลง แม้แต่ฉีเยี่ยนที่มักจะเป็นคนขี้เล่นก็ยังไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเขาแค่นเสียงพูดขึ้นว่าฉีจือตัวดีเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอัญญาใครเชื่อเธอก็บ้าแล้ว ถ้าไม่รู้จริงๆเธอจะเริ่มลงมือกับอัญญาตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วได้อย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็กระพริบตามองเขาราวกับกำลังมองคนที่โง่เขลาลุงเล็กนี่ลุงเพิ่งรู้หรือคะ เรื่องมันชัดเจนขนาดนี้ขนาดหนูน้อยมองยังรู้เลยว่าเธอวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรก ท่าทีโมโหที่ฉีเยี่ยนเพิ่งแสดงออกมานั้นถูกดับลงทันทีด้วยคำพูดของเธอเขามองค้อนเธอย่างขุ่นเคืองพลางพูดขึ้นว่าโจโจการที่เธอเป็นแบบนี้มันวอนโดนตีจริงๆนะ ไม่ไว้หน้ากันเลย เมื่อได้ยินคำพูดนี้โจโจก็ย่นจมูกแล้วรีบวิ่งไปกอดขาฉีโม่พลางเงยหน้าขึ้นก่อนจะฟ้องว่าคุณลุงใหญ่ลุงเล็กจะตีหนู ฉีโม่ลูบศีรษะเล็กๆของหนูน้อยแล้วหันไปมองฉีเยี่ยนด้วยสายตาที่เฉียบคมนายจะตีใครไม่ทราบ ฉีเยี่ยน นี่ยังเป็นพี่ชายของเขาอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงได้ลำเอียงขนาดนี้ เขาทำได้แค่จ้องไปที่โจโจอย่างเงียบๆเท่านั้น แต่โจโจไม่กลัวเขาเลยหนูน้อยยังคงส่ายศีรษะอย่างภาคภูมิใจ เมื่อเห็นภาพนี้เย่หลิงเฟิงก็เกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นมาเล็กน้อยเพราะลูกสาวของเขายอมรับผู้เป็นลุงเร็วเหลือเกินแต่กลับไม่ยอมรับเขาที่เป็นพ่อแท้ๆของเธอ เขาจึงพูดอย่างหงุดหงิดว่ารีบเข้าไปกันเถอะ เมื่อนึกถึงเรื่องที่สำคัญโจโจก็พยักหน้าแต่ก็ดึงพวกเขาไว้ไม่ยอมให้พวกเขาเข้าไปในนี้มีค่ายกลหนูเข้าไปคนเดียวก็พอทุกคนรอหนูอยู่ข้างนอกเถอะ เธอจะไหวหรือเมื่อมองดูหนูน้อยที่ตัวยังสูงยังไม่ถึงเอวฉีเยี่ยนก็ถามอย่างสงสัย โจโจเงยหน้าขึ้นมองเขาแล้วทำเสียงฟึดฟัดอย่างไม่พอใจ จากนั้นหนูน้อยก็หันไปหาฉินเลี่ยโดยไม่สนใจเขาก่อนจะหยิบยันคุ้มกันออกมายัดใส่มือของฉินเลี่ยไปหลายใบคุณพ่อคะคอยดูพวกเขาไม่ให้วิ่งวุ่นไปทั่วด้วยนะคะที่นี่มีวิญญาณชั่วร้ายหนาแน่นมากหากพวกเขาวิ่งวุ่นไปทั่วอาจจะได้รับบาดเจ็บเอาได้ ฉินเลี่ยรู้ถึงความสามารถของหนูน้อยดีที่สุดเขาไม่ได้พูดอะไรนอกจากพยักหน้ารับแล้วพูดกำชับว่าระวังตัวด้วยนะ ค่ะโจโจพยักหน้ารับอย่างเชื่อฟังหนูน้อยโบกมือให้เขาก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปข้างใน ฉีเยี่ยนจะตามเธอไปด้วยแต่ก็ถูกฉินเลี่ยเข้ามาขวางเอาไว้พวกเราช่วยโจโจไม่ได้หรอกอย่าไปสร้างความวุ่นวายให้เธอเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีโม่ก็มองเขาแล้วหันไปพยักหน้าเพื่อปรามฉีเยี่ยน คราวนี้ฉีเยี่ยนยอมทำตามแต่โดยดีทว่าเขายังคงมองเข้าไปด้านในนั้นด้วยความกังวล โจโจยังคงมีสีหน้าที่ปกติไม่ได้มีความหวาดกลัวใดๆหนูน้อยเดินตรงเข้าไปยังบริเวณที่มีไอชั่วร้ายหนาแน่นที่สุดทันที เธอเห็นร่างหนึ่งถูกห่อหุ้มด้วยไอชั่วร้ายที่มืดมิด ใช่แล้วร่างที่ว่านั้นคืออัญญา แม่โจโจตะโกนเรียกผู้เป็นแม่อัญญาลืมตาขึ้นมาด้วยความงุนงงตอนนี้เธอรู้สึกว่าทั่วทั้งร่างนั้นไร้ซึ่งเรี่ยวแรงและเมื่อเห็นโจโจเธอจึงออกแรงพยายามเรียกสติของเธอกลับมาก่อนจะตะโกนด้วยแรงเฮือกสุดท้ายโจโจที่นี่อันตรายรีบหนีไปเร็วเข้า เมื่อเห็นสภาพแม่ของตัวเองโจโจก็กำดาบไม้ท้อในมือเอาไว้แน่นคุณแม่ไม่ต้องกลัวหนูมาช่วยแล้ว ขณะที่พูดนั้นเธอก็ถือดาบไม้ท้อพุ่งเข้าไปทันที ดูเหมือนว่าวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นจะรู้สึกถึงบางอย่างพวกมันจึงปล่อยอัญญาแล้วหันไปทางโจโจแทน ในชั่วพริบตาพวกมันก็เข้ามาล้อมเธอเอาไว้ได้สำเร็จ อัญญาเซและล้มลงกับพื้นเมื่อเห็นภาพนี้รูม่านตาของเธอก็หดลงทันทีเธอร้องเรียกลูกสาวด้วยเสียงที่ขาดหายเป็นช่วงๆโจโจ ดวงตาของเธอตาแดงก่ำในขณะที่หยาดน้ำตากำลังจะไหลออกมานั้นเธอก็ได้ยินเสียงของหนูน้อยดังออกมาจากในวงล้อมนั้นพวกแกช่างอ่อนหัดจริงๆอ่อนหัดกว่าลุงเล็กเสียอีกฉันไม่เล่นกับพวกแกแล้ว หลังจากที่พูดจบโจโจก็โบกมือไปมา ทันใดนั้นก็มีแสงสีขาวส่องสางวาบขึ้นและวิญญาณชั่วร้ายต่างก็กรีดร้องโหยหวนก่อนจะหายวับไป เมื่อวิญญาณชั่วร้ายตนอื่นเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติพวกมันจึงคิดจะหนีในทันทีแต่โจโจใช้ยันหยุดพวกมันไว้และในชั่วพริบตาวิญญาณชั่วร้ายภายในห้องก็ถูกหนูน้อยกำจัดไปจนหมด โจโจค่อยๆย่อตัวลงบนพื้นอย่างมั่นคงหนูน้อยยังคงปลอดภัยดีไร้ซึ่งอาการบาดเจ็บเธอเก็บดาบไม้ท้อไว้ด้านหลังอย่างคล่องแคล่วก่อนจะใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือปัดจมูกพลางพูดอย่างภูมิใจว่าคุณแม่หนูเท่หรือเปล่า อัญญามองดูลูกสาวตัวน้อยด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงตอนนี้น้ำตาของเธอได้หยุดไหลแล้ว โจโจตัวเล็กแต่รูปร่างของเธอดูเจ้าเนื้อ ใบหน้าของเธอนั้นดูขาวนวลและนุ่มนิ่มทำให้หนูน้อยดูน่ารักมากแม้จะดูเหมือนว่าแค่ผลักมือออกไปก็สามารถทำให้เธอเซ้มลงได้แต่ความจริงแล้วเธอนั้นแข็งแกร่งมาก อัญญามองโจโจด้วยดวงตาที่เป็นประกาย จากนั้นเธอก็พยักหน้าให้อย่างตื่นเต้นเท่ที่สุดเลย เธอเองก็เก่งเหมือนกันที่มีลูกสาวที่เก่งขนาดนี้ ฮิฮิเมื่อโจโจโอ้อวดตัวเองเสร็จเธอก็นึกถึงคำสอนที่อาจารย์บอกให้รู้จักถ่อมตัวขึ้นมาได้หนูน้อยจึงรีบโบกมือปัดแล้วก่อนจะทำท่าทางที่ดูเบาลงที่จริงแล้วหนูเท่ข้อนิดเดียวเองค่ะ เมื่อเห็นท่าทางของหนูน้อยอัญญาก็หัวเราะออกมาก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรออกมาจู่ๆร่างวิญญาณของเธอก็หมดสติไป คุณแม่สีหน้าของโจโจเปลี่ยนไปเล็กน้อยหนูน้อยรีบเข้าไปประคองร่างวิญญาณของผู้เป็นแม่พลางตรวจดูอาการจากนั้นก็รีบมอบบุญที่ยืมมาจากจูซือเอียให้แม่ของเธออย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าสีหน้าของเธอดูดีขึ้นหนูน้อยถึงได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นเธอก็รีบอัญเชิญของอัญญาเข้าไปในยันหล่อเลี้ยงวิญญาณทันที แม่ของเธอใช้พลังเยอะเกินไปจึงอ่อนแอต่อไปนี้เธอคงต้องดูแลวิญญาณแม่ของเธอให้ดี หนูน้อยมองไปยังค่ายกลที่อยู่ข้างๆก่อนจะทำท่าทางที่ไม่พอใจออกมาอยากทำให้แม่ของเธอวิญญาณแตกดับอย่างนั้นหรือเหอะถ้าอย่างนั้นส่งพวกเขาไปก่อนก็แล้วกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หนูน้อยก็ลูบคางพลางครุ่นคิดก่อนจะกลอกตาไปมา ทันใดนั้นดวงตาของหนูน้อยก็เป็นประกายขึ้นอีกครั้ง นึกออกแล้ว หนูน้อยวิ่งไปเก็บก้อนหินจากด้านนอกมา 2-3 ก้อนเมื่อเห็นเธอเย่หลิงเฟิงกำลังจะเอ่ยถามแต่ก็เห็นว่าหนูน้อยวิ่งเข้าไปด้านในเสียแล้วเขารู้สึกสับสนเมื่อเห็นท่าทางของหนูน้อย แต่ดูจากสีหน้าของเธอดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องตึงเครียดอะไรแถมเขายังเห็นกระทั่งความตื่นเต้นในแววตาของเธอเสียด้วยซ้ำแต่ด้วยความกลัวว่าจะทำให้หนูน้อยเสียเรื่องเขาจึงทำได้เพียงรอให้เธอออกเท่านั้น ไม่กี่นาทีต่อมาโจโจก็มองดูค่ายกลที่เธอเพิ่งจะสร้างเสร็จก่อนที่จะพยักหน้าอย่างพอใจ เธอไม่ได้ทำลายค่ายกลเดิมในทางตรงกันข้ามเธอยังช่วยให้มันมีเสถียรภาพที่ดียิ่งขึ้นอีกด้วยสิ่งที่เธอเปลี่ยนในค่ายกลนี้มีเพียงสิ่งเดียวซึ่งนั่นคือเป้าหมายของมัน ก่อนหน้านี้ค่ายกลถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการอัญญา แต่ตอนนี้มันถูกปรับให้จัดการกับผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แทน คือใครใช้ให้พวกเขามารังแกแม่ของเธอกันล่ะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าได้คิดว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเลย หลังจากที่ปรบมือให้ตัวเองเธอก็นึกขึ้นได้ว่าด้านนอกมีหลายคนรอเธออยู่โจโจจึงรีบวิ่งออกไปทันที ไม่ต้องห่วงคุณแม่ไม่เป็นอะไรแล้วโจโจชิงพูดก่อนที่พวกเขาจะถาม ทุกคนจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่แล้วฉีโม่ก็ถามขึ้นว่าแล้วหยาหยาอยู่ที่ไหนล่ะ โจโจตบไปที่กระเป๋าของเธออยู่ในยันหล่อเลี้ยงวิญญาณของหนูเองค่ะตอนนี้วิญญาณของคุณแม่อ่อนแอมากต้องให้พักฟื้นในยันไปก่อน เป็นแบบนี้นี่เอง เมื่อได้ยินเธอพูดแบบนี้พวกเขาก็วางใจ เย่หลังเฟิงมองดูอาคารร้างหลังใหญ่ตรงหน้าก่อนจะหัวเราะเยาะแล้วหันไปมองทางฉีโม่คุณฉีจะทำอย่างไรต่อไป เรื่องนี้ใครเป็นคนทำไม่ต้องบอกก็คงรู้มันจะเป็นใครไปได้อีกถ้าไม่ใช่ฉีจือ เพียงแต่พวกเขาต่างก็เห็นท่าทีของฉีไท่เมื่อครู่นี้ไปแล้ว เขาคิดไม่ถึงเลยว่าทั้งที่ยายากำลังจะจากไปตลอดกาลแล้วแต่กลับยังต้องมาถูกกระทำอย่างโหดร้าย เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉีโม่จะทำอย่างไร เย่หลิงเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ เมื่อโจโจได้ยินก็ยกมือขึ้นและตีไปที่ขาของเขาก่อนจะตะคอกใส่เขาด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงห้ามรังแกลงใหญ่นะ เย่หลิงเฟิงถึงกับอ้าปากค้างเขาถูกเธอตีจนขาชาเขากัดฟันมองไปยังโจโจก่อนจะเผยสีหน้าน้อยใจออกมา ใครรังแกใครกันแน่ แต่โจโจกลับไม่ได้สนใจชาวเลยคนที่ปกป้องป้านิสัยไม่ดีคนนั้นคือคุณตาจอมที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณลุงใหญ่สักหน่อย ทำไมเธอถึงไม่พูดเพื่อเขาบ้าง เย่หลิงเฟิงรู้สึกปวดใจมากขึ้นกว่าเดิม ฉีโม่มองไปยังหนูน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาทันใดนั้นคิ้วของเขาก็ผ่อนคลายลง เขามองไปที่เย่หลิงเฟิงและพูดอย่างเรียบเฉยว่าไม่ต้องห่วงดูแลโจโจให้ดีเรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง ในเวลานี้ชายในชุดเสื้อคลุมลัทธิเต๋าก็ได้เดินออกมาจากวิลล่าหลังใหญ่เขามองดูเทียนในห้องนั่งเล่นพลางถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อครู่นี้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของค่ายกลแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงภาพลวงตาสินะ จะมีคนทำลายค่ายกลของเขาได้อย่างไร เขาหันกลับไปอย่างเฉยเมยแต่เพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็เซล้มลงไปบนพื้นเขาขมวดคิ้วแน่นก่อนจะสบถด่าออกมาอย่างไม่สนใจ เขาไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำว่าโชคลาภรอบตัวของเขากำลังหายไปอย่างรวดเร็ว